ยังตัดบอลมาได้ครับ แต่ก็ลูกหลุดออกหลังประตูไปครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของโรงเรียนบ้านห้วยม่วงครับ ผู้ชมด้านหลังประตูนะครับถ้าเป็นไปได้ช่วยเก็บฟุตบอลให้นักฟุตบอลหน่อยนะครับ
เล็ก ตัวนะตัวนะดูนะ
กองหลังตัว โอ้โหเปิดบอลยาวไปถึงกองหน้าเลยครับตอนนี้ห้วยม่วงก็พยายามจะ
ไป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 
ส่งบอลไปหน้าประตูแต่ก็ไม่ถนัดครับลูกก็ปลิ้นออกหลังประตูไปก็เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของโรงเรียนอนุบาลแม่ขจารครับ
เพิ่มก้าวเล่นเลยอ่ะไม่ดิ เออ
แม่ขจารเปิดลูกเล่นสั้นมาครับตรงนี้ค่อยๆพาบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายเอามาถึงฝั่งซ้ายมีโอกาสเปิดไหมตรงนี้ลูกแม่ขจารลงมายิงไปว่าไง
ระวังเขา เล่นอ่ะ เล่นอ่ะ
ยัง
ติดเซฟผู้รักษาประตู
เป็นผู้รักษาประตูนะครับจังหวะสุดท้ายเซฟนะครับ ตรงนี้ <laughs> มาดูตรงนี้นะครับเป็นลูกคอร์เนอร์คิกนะครับของแม่ขจาร
เอาครับกดดันเข้าไปโอ้โห
โอ้โหยิงเข้ากลางไป
หน้าต่างเต็มเต็มเลยนี่
เล็ก เล็ก เล็กเพื่อนมันมีแถวสองอ่ะแต่เขาแถวสองอ่ะ
ตาข่ายขยับนึกว่าได้ประตูนะไม่ใช่แล้ว ครับผมเอาวางบนเส้นครับ
เอาเป็นลูกตั้งเตะจากเกมประตูของห้วยม่วงอีกแล้วครับ
ก้าวตัวเดียวนะครับ
เข้ามา ทำเกมบุกทุกทีแล้วตอนนี้เมกาจานะครับได้ยิงไป 2-3 ครั้งแล้วครับแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับยังคง 0-0 นะตอนนี้ ผู้ตัดสินให้
ก้าวไปทุ่มเลยก้าวไปทุ่มเลย
น่าจะให้เมกาจารนะครับได้เป็นผู้ได้ลูกทุ่มครับเมกาจารจะทุ่มยังไงครับลูกนี้จะทุ่มเล่นไหมเอาทุ่มเข้าใกล้ไม่ทุ่มครับจะเปิดไปโอ้โหพยายามจะเปิดบอลเข้าไปอีกครั้งแต่ก็ติดผู้เล่นของห้วยม่วง
โอ้
ออกข้างสนามไปยังได้ลูกทุ่มครับเมกาจาร ห้วยม่วงก็พยายามสกัดบอลออกไปไกลๆประตูตัวเองนะครับตอนนี้ห้วยม่วงบุกเข้าไปว่าไงครับมีโอกาสไหมโอ้โห ไปถึงกองหน้าเหมือนกันครับสำหรับการบุกของห้วยม่วง
โอ้ อุ้ย
โอ้โห
เพิ่มเล่นจังหวะเพิ่มเก็บไปเปล่าพูกเนี่ยแม่ตามาต้องตาขนาดนั้นดิ
สองกองหลังคู่ของห้วยม่วงนะครับถือว่า รถถังนะครับสองคนนะ
ก้าวไปตัวเดียว ก้าวไปตัวเดียวก้าวเติมทุ่ม
ก็คู่นี้มีโอกาสด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับไม่มีทีมตั้งรับนะครับตอนนี้
ไปเล่นอ่ะ ปากติเล็กกันปากติเล็กกัน
บุกได้บุกครับตั้งรับก็ถึงเลยถึงครับตั้งรับก็ตั้งรับนะครับ มีโอกาสบุกก็บุกไม่ยั้งเหมือนกันครับสำหรับทั้งสองทีม ก็อยากจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ เพราะว่าเห็นฟอร์มการเล่นของเมืองน้อยเมื่อกี้ไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองทีม เอาห้วยม่วงตัดบอลได้แต่แม่ขจารก็ตัดบอลกลับมา
ตัวเดียว ไปเลย
เอาละครับแม่ขจารจะได้ยิงส่งไกลไหมถึงโอ้โห
ทัดบอลทัดบอล
เฉียดเสาไปครับลูกนี้กองหน้าเบอร์ 12ของแม่ขจารตามไม่ทันนะครับ
ครับ ลูก
เก้า
นะครับ
ห้า
คอร์เนอร์คิกนะครับเป็นฉลับกองหลังของ ห้วยม่วงนะครับลูกนี้
น่าจะเบอร์ 72 นะครับของแม่ขจารนะครับ
เล็ก เล็ก เล็กไปเปิดเฮ้ยพวกอ่ะพวกเข้าซ้ายพวกอ่ะ เข้าซ้ายพุกอ่ะเห็นไหม วิ่งเล่นดิ
เมฆอาจารย์ได้ลูกคอร์เนอร์ลูกเตะมุมครับ ว่าไงครับจะมีสูตรการเตะมุมไหมครับลูกนี้เปิดบอลมาให้ได้ประตู
แฮนด์บอล
ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับผม
เอาแล้วครับห้วยม่วงไม่สนแล้วครับสาดบอลยาวเข้าไปให้ถึงกองหน้าวิ่งไล่อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
เอา
เอาแล้วครับถ้ากองหน้าถึงบอลนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับแม่กระจานประมาท
วะเนี่ยเล ขไปเปิดอ่ะแล้วไอ้พวกมัน
กองหน้าของ
โต๊ะซ้ายเข้ามามันจะมีช่องยิงอ่ะ
บ้านห้วยม่วงไม่ได้ได้ทุกได้ทั้งประการทั้งปวงครับสำหรับกองหน้า ของบ้านห้วยม่วงครับมีความเร็วนะครับ
ครับก็เตะจาก เส้นหลังมานะครับลำเลียงบอลมานะครับแม่อาจารย์นี่เล่นบอลเป็นระบบนะครับ ค่อยๆเซตบอลมานะครับ
เล็กไอ้อย่างเอาบอลถึงตัวแล้วอ่ะ
ก็ยังเป็น0-0นะครับยังไม่มี สกอร์ในครึ่งแรกนะครับตอนนี้
ก็เหมือนกับคู่เมื่อกี้นะครับครึ่งแรกยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับก็มาดูการแข่งขันในคู่นี้ครับ ว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกไหมนะครับตอนนี้เริ่มการแข่งขันมาประมาณ5 นาทียังไม่มีประตูทีมไหนทำประตูขึ้นนำนะครับยังคง 0-0 นะครับตอนนี้ ทั้งสองทีมแต่ก็มีโอกาสแล้วครับ แม่กระจานมีโอกาสอยู่ 2-3 ครั้งนะครับ เอาละครับตอนนี้ห้วยม่วงแม่พยายามจะดักบอลหน้ากรอบเขตโทษของแม่กระจานเหมือนกันครับ แม่กระจานก็ต่อบอลกันขึ้นมาครับเปิดบอลยาวมาถึงกองหน้าไม่ว่าไงลูกนี้
โอ้
กองหน้าเบอร์72ว่าไงพยายามจะเปิดบอลมาแม่กระจานว่าไงได้ยิงโอ้
เซฟอีกแล้วครับ
ตามเซฟทันครับผู้รักษาประตูของบ้านห้วยม่วงเปิดได้ไปอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ผ่านกองหลัง
เอาละครับ แม่สัตว์สกัดบอลเป็นพันละวันเอาแล้วครับห้วยม่วงไปแล้วพยายามจะโต้ไปเหมือนกันโอ้โห แม่ลูกนี้ถ้าผู้รักษาประตูเผลอเป็นยังไงครับคุณโอลูกนี้
ก็ อาจจะเสียประตูได้นะครับก็ยัง โอ้ผู้รักษาประตูนะครับถือว่า ยังมีสมาธิในเกมนะครับ
ก็ยังไม่มีความผิดพลาดนะครับให้เห็นนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของห้วยม่วง ลูกนี้ก็ถือว่า แม่ขจาร ก็พยายามจะทำประตูขึ้นนำให้ได้ครับ
ก็ทักทายมาเรื่อยๆครับสำหรับแม่ขจาร
เอาละครับตอนนี้ได้บอลมาครับ มีเม็ดฝั่งซ้ายแม่ลำไม่ทันครับ ลูกหลุดออกหลังประตูเส้นหลังไปครับก็เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของโรงเรียนบ้านห้วยม่วงครับ
บอลขึ้นมาบีบหน้าเนี่ยอย่างไหนอย่างไหนครูสอนยืนอย่างไหน ยืนอย่างไหน ขยับดิ
ห้วยม่วงโดยกองหลังเปิดบอลยาวไปก็โอ้โหกองหลังของแม่ขจารก็ไม่ประมาทครับ สกัดบอลออกข้างสนามไปครับเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนบ้านห้วยม่วงครับจะได้ลูกทุ่มลูกนี้ แม่กระจานก็ทิ้งกองหน้าไว้หนึ่งตัวครับเบอร์72ครับ ลูกหลุดมานี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ห้วยม่วงก็ไม่ประมาทครับประกบติดเหนียวแน่นนะครับสำหรับกองหลังของบ้านห้วยม่วงนะครับ แม่กระจานก็มงสกัดบอลออกข้างสนามไปอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการแข่งขันคู่นี้ก็เป็นยังอยู่ในช่วงครึ่งแรกนะครับของการแข่งขันเท่านั้นนะครับ
ครับก็ ต้องตามลุ้นตามเชียร์ว่าใครจะ ตามเมืองน้อยไปนะครับเพื่อเข้าชิงชนะเลิศในวันที่ 14 นะครับ
ซึ่งก็เมืองน้อยก็ไปยืนรอแล้วนะครับยืนรอชิงแล้วนะ เอาครับแม่ขจารว่าไงครับลูกนี้แม่
ก็เป็น เกมบุกของ นะครับห้วยม่วงบ้างนะครับตอนนี้นะครับ
แม่ขจารยังแก้เพรสจากจุดนั้นไม่ได้นะครับยังอยู่จุดนั้นอยู่นะตอนนี้เอาแล้วครับแม่ขจารว่าไงลูกนี้ วิ่งกินตามมาแล้วจะได้ส่งให้กองหน้าไหมส่งมาถึงกองหน้าไหมแม่สองตัวประกบเหนียวแน่นเอาแต่ก็ยังเก็บบอลได้ กองหลังของห้วยม่วงก็ยังไม่พลาดครับสกัดบอลออกข้างสนามไปครับลูกนี้ แต่ก็ยังเป็นแม่ขจารได้ลูกทุ่มครับ
ครับผมก็จุดแข็งของห้วยม่วงนี่น่าจะเป็นกองหลังนะครับ3ตัวนะครับโอ้โห
โอ้โหตอนบอล สองจังหวะนะครับของผู้เล่นสอง แดนหน้านะครับของอนุบาลแม่ขจารแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับ ห้วยม่วงได้ลูกเตะจากเขตประตูครับเปิดบอลยาวเข้าไปไม่มีอะไรครับโอ้โหได้ไหมครับเห็นไหมความขยันของผู้เล่น้
โอ
ของกองหน้าของบ้านห้วยม่วงครับ แม่เกือบถึง
เกือบไกลเหมือนกันนะครับ ห้วยม่วงก็น่าจะรอ ความผิดพลาดของแม่อาจารย์นะครับ ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นนี่อาจจะส่งผลถึง ประตูได้นะครับ
นะครับ ก็ต้องซื้อนะครับ ความเหนียวแน่นของกองหลังเหมือนกันนะครับสำหรับแม่ขจารบุกเพลินๆนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
ก็ยังทิ้งกองหน้าไว้หนึ่งตัวนะครับเพื่อหวังลุ้นทำประตูนะครับแม่อาจารย์ ต้องใช้กองหลัง2คนนะครับประกบเลยนะครับ ครับก็ยังเป็น0-0นะครับ สกอร์ในเวลานี้นะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกก็ เวลาน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ
น่าจะผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับ บอกแล้วครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ไม่ง่ายเหมือนรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบก่อนรองชนะเลิศที่ผ่านมานะครับในรอบนี้เอาเลยครับว่าไงห้วยม่วงตามทันไหมแม่เกือบไปเหมือนกันครับครึ่งก้าวครับวันนี้
เอาแล้ว หรือเปล่าโอ้ ยังไม่ถึงกองหน้านะครับ
ห้วยม่วงก็พยายามจะเตะสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับตอนนี้แม่ขจารย์ต้องกลับมาบ้างส่งบอลมาไม่ผ่านกองหลังตั้งโยงของบ้านห้วยม่วงสกัดบอลไป โอ้โหไปถึงแดนออกหลังประตูของแม่ขจารย์ไปเลยนะครับตรงนี้ ก็เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของ อนุบาลแม่ขจารย์ครับ เอาละครับลูกนี้เปิดบอลมาแล้วมาถึงกองหน้าแล้วครับว่าไงจะมีโอกาสไหม
มาถึงกองหน้าหรือเปล่ากองหน้า กระชากมาแล้ว
แล้วว่าไงบริเวณแก้วโอ้โห แม่เสยข้ามคานออกไปนะครับแม่
โอ้มีโอกาสครั้งแรกนะสำหรับกองหน้าหมายเลข12นะครับ
หาโอกาสพลิกยิงจนได้นะครับสำหรับกองหน้าของอนุบาลแม่ขจารย์แต่ก็ยัง ไม่เป็นผลครับยังข้ามคานออกไปนะสำหรับกองหน้าของแม่ขจารย์
ยิงใต้ลูกไปนะครับ
ถือว่าพลิกสวยนะครับผู้โอครับพลิกหาโอกาสจังหวะยิงตัวนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับก็มาชมนะครับทักษะกองหน้านะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับคนนี้
แม่ขจารย์ยังตามเก็บลูกได้ครับพยายามจะ พาบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายลูกยังได้ครับแม่กองหลังของห้วยม่วงก็สาดยาวขึ้นไปอย่างเดียวครับไปลุ้นเอาความเร็วของกองหน้าว่าไงครับวันนี้ น่าจะหลุดออกเป็นหลังประตูไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของอนุบาลแม่ขจาร ก็จะเห็นว่าอนุบาลแม่ขจารมีการเล่น ในระบบที่ มีระบบการต่อบอลนะครับการเพรสบอลนะครับที่เป็นระบบนะครับ แต่ก็ยังทำประตูไม่ได้ครับยังคง 0-0 นะครับ แข่งมาเกือบจะหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับสำหรับการแข่งขันในคู่นี้แม่ขจารล็อกบอลไปลอนมาที่กลางสนาม จะมาถึงแดนหน้าไหมแม่ แต่ก็ยังไม่ผ่านการสกัด ออกข้างสนามไปของอาจจะเป็นกองหน้าของห้วยม่วงครับ สกัดบอลออกข้างสนามนี่ครับห้วยม่วง ช่วงนี้แม่ขจารก็บุกอย่างหนักครับเพื่อที่จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ครับ
ยังชุลมุนอยู่หน้าประตูนะครับลูกนี้โอ้โห เป็นห้วยม่วงนะครับช่วยกันสกัดออกมาก่อน โอ้หวุดหวิดรอดไปอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ใจหายใจว่างนะครับสำหรับโค้ชของ ห้วยม่วงนะครับคุณครูดุสิตนะครับ ก็เป็นลูกนะครับตั้งแต่จากประตูนะครับของห้วยม่วงนะครับ แม่ขจารก็ยังทำเกมบุกต่อเนื่องนะครับหวังประตูแรกก่อนนะครับตอนนี้
แต่ถ้ายังไม่มีประตูเกิดขึ้นอะไรก็ไม่แน่ครับสำหรับการเกมการแข่งขันแม่ขจารว่าไงครับลูกนี้โอ้โห ถ้าพอจะโดนลุ้นสุดตัวแล้วสำหรับลูกยิงของ
ครับ โอ้
นักฟุตบอลของแม่ขจารนะมีโอกาสเปิดเข้าไปไหมแม่ ยังไม่เป็นผลครับติดที่กองหลังของบ้านห้วยม่วง แม่ขจารเก็บลูกได้ครับแม่ขจารว่าไงครับลำเลียงลูกมาทางฝั่งซ้ายจะมีโอกาสเปิดไหมครับมาทางริมเส้น พยายามจะเปิดลูกยังไม่ได้ครับยังคลุกคลิกเอาแล้วครับตอนนี้ แม่ขจารก็ช่วยเพรสบอลสูงขึ้นไปนะครับตอนนี้ ทำให้ห้วยม่วงไม่มีโอกาสที่จะทำเกมขึ้นไปบุกนะครับ
สำหรับนะครับมาลูกๆหลานในวัย 12 ปีนะครับถือว่าทักษะฟุตบอลเป็นเลิศเลยนะครับทั้งแม่ขจารแล้วก็ห้วยม่วงนะครับ
เอาแล้วครับไม่ได้ครับตรงนี้แม่ขจารว่าไงครับโอ้โห ครับ โอ้โห ครับ แม่ มีโอกาสเหมือนกันนะครับสนามบ้านห้วยม่วงเฉียดฉิวครับตรงนี้
เป็นกองหลังแม่ขจารนะครับ มาช่วย
น่าจะสกัดเข้าที่บอลนะครับตรงนี้ผู้ตัดสินเลยไม่ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับแม่เสียวเมื่อนะสำหรับแม่ขจารบอกแล้วครับหลุดเกินไม่ได้นะครับ หลุดขึ้นไป2ตัวนะสำหรับแม่ ผู้เล่นกองหน้าของ บ้านห้วยม่วงครับ
ครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ห้วยม่วงครับ
เอาละครับผู้ตัดสินนะครับก็เป่าสัญญาณนกหวีดครับหมดเวลาการทำการแข่งขันในครึ่งแรกครับก็ยังคงเป็นสกอร์ 0-0 ครับคุณโอครับ
ใช่ครับ